สวัสดีวันอังคารที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ ขอ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปีมังกรทองนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ สำหรับ วันนี้ก็มีเพจธรรมล้านดวงนะคะ สามารถเข้าไปฟังทางช่อง YouTube นะคะ ก็จะมีให้ให้ข้อคิดออนไลน์ หรือว่าการทำบุญออนไลน์สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะออกไป ไปด้านนอกนะคะ ก็สามารถ เราเรียกว่าเดี๋ยวนี้มีการทำบุญแบบออนไลน์นะคะ ก็เลือกเลือกที่จะ เสพในการรับ ชมติดตาม ทั้งความรู้อาหารทางกายอาหารทางใจอาหารทางปัญญานะคะ ก็ต้องสะสมไป